เรียกได้ว่าสุดยอดแห่งความครีเอทีฟสำหรับหมอลำเพชรโนนตุ่น สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิก เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ และก็ เอฟ ซี หมอลำทั่วโลกนะครับ จากการได้ไปติดตามข้อมูลข่าวสารตามแพลตฟอร์มต่างๆครับ เพื่อที่จะนำมาเล่าข่าวให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟัง และก็ร่วมกันแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับ สำหรับคลิปนี้นะครับนะครับ อยากจะนำเสนอมุมมองและสิ่งที่ไปเห็นนะครับ การแสดงค่ำคืนที่ผ่านมาของหมอลำคณะ เพชรโนนตุนครับ หมอลำคณะอื่น ปิดฤดูกาลครับ แต่ว่าหมอลำเพชรโนนตุน เพิ่นเปิดฤดูกาลครับ อย่างที่ผมตั้งหัวข้อครับ สุดยอดในความครีเอทีฟสำหรับน้องๆกลุ่มนี้นะครับ ภายใต้การนำของครูชินจังและก็พี่ก้องวายุนะครับ และก็ ตัวชูโรงอย่างน้องยูริโตเกียวมิวสิกนะครับ อย่างที่ผมบอกข้างต้นครับ กลุ่มนี้เขาเล่นกันแบบบ่ห่วงรอเลย แต่ละคนอย่างที่ เอฟ ซี เห็นแหละนะครับ ความสามารถล้นเหลือโดยเฉพาะ นะครับก้องวายุกับยูรินะครับ ซึ่งมี เอฟ ซี นะครับ มีแม่คำแม่ออกคำมีแม่หักพ่อหักให้การสนับสนุนอย่างล้นหลาม แต่มื้อนี้ เขานำเสนอไอเดีย นะครับ การแสดงผ่านแนวความคิด นะครับ จากที่คนที่เคยรอๆนะครับ คนที่เคยมีภาพลักษณ์ดีๆนะครับ มื้อนี้ เขานำเสนอไอเดียอีกมุมมองหนึ่งในการนำเสนอให้ เอฟ ซี เด็กเขาไปเห็นและเขาไปชมการแสดงนะครับ ของกลุ่มก้อนหมอลำเพชรนนตุน อย่างที่บอกครับ งานนี้นะครับ บ่ว่าจะเป็นทั้งสคริปต์บ่ว่าจะเป็นบทบาทการแสดงนะครับ บนเวทีของหมอลำเพชรนนตุนค่อยๆปรับเปลี่ยนและก็พัฒนาไปเรื่อยๆ คนหล่อๆไผสิเชื่อว่ามาเล่นตลกได้ครับ อย่างน้องยูริ อย่างก้องวายุนี่สามารถไหลเลื่อนไปกับสคริปต์ ของหมอลำเพชรนนตุน ได้ด้วยดีนะครับ และก็เป็นที่ชื่นชอบของ เอฟ ซี ที่เข้าไปให้กำลังใจ ผ่านการไลฟ์สดที่ขับขึ้นที่ผ่านมา แทบบ่น่าเชื่อครับ เอฟ ซี ครับ ผลตอบรับ เป็นไปได้ อย่างยอดเยี่ยมครับ ผู้ชมในกลุ่มปิดนะครับ ที่เข้าไปชมบทบาทการแสดงของหมอลำเพชรนนตุน ในไลฟ์สดนะครับครับคือที่ผ่านมา ห้าพัน กว่าคนครับ งานนี้บ่ธรรมดาบอกอย่างที่ผมบอกครับ แล้วก็ทุกคนก็ enjoy แล้วก็สนุกสนานไปรับน้องๆทีมงานเพชรโนนตุ่นนะครับ ส่วนผู้หลักผู้ใหญ่พ่อฮักแม่ฮักแม่ออกคำโน่นนี่นั่นจะสนับสนุนนะครับมาได้ออนไลน์นะครับ สนับสนุนอิหยังก็ตามแต่ได้อิริยาบถที่เพิ่นเฮ็ดกันอยู่ประจำ เพิ่นก็ทำหน้าที่ของเพิ่นได้อย่างยอดเยี่ยมในการมอบมาลัยน้ำใจนะครับให้แก่น้องๆหมอลำคณะเพชรโนนตุ่นอย่างที่บอกครับน้องๆก็ งัดเอาความสามารถ และก็บทบาทอีกบทบาทหนึ่งนะครับเราอาจจะเห็นบนเวทีโตเกียวมิวสิก นะครับในกลุ่มก่อนที่เพชรโนนตุ่นเพิ่นได้มีการแสดงนะครับสคริปต์เกี่ยวกับตลกเนาะมื้อนี้ นะครับผมก็ฉายภาพร่วมในบรรยากาศที่บ่ว่าจะเป็นแสงสีเสียงนะครับซึ่งสถานที่เพิ่นก็ใส่สถานที่ของบ้านพัก ของคณะหมอลำอีสานนครศิลป์นะครับงานนี้ก็ขอบคุณทั้งเฮียหน่อยบอสโนดนะครับแล้วก็บอสเฟรมนะครับที่ให้กำลังใจและที่สำคัญขาดบ่ได้นั่นก็คือบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับที่คอย support และก็ให้กำลังใจและก็เล็งเห็นถึงความครีเอทีฟนะครับความสามารถ นะครับบ่ว่าจะเป็นทั้งการออกแบบเสื้อผ้าหน้าผมการออกแบบแสงสีเสียงบนเวที เห็นเป็นจังซี่ฮู้บ่ครับ เอฟ ซี ครับ มันมีไข่แม็กถึงความ มีกลิ่นอายของศิลปะ อยู่หน่อยๆได้แหละครับศิลปะการแสดงออกก็อีกอย่างหนึ่งแต่ว่าศิลปะฉากตัวหนังสือฟอนต์ผู้ใดเห็นอาจจะเอ้ยก็เป็นแค่การเขียนตัวหนังสือธรรมดาแต่ว่าถ้าในแวดวงศิลปะแล้วนะครับเขาจะเล็งเห็นว่ามันมีความเป็นครีเอทีฟอยู่ในตัวนะครับมันมีการออกแบบ จะกะแนวความคิดที่เขาเห็นแล้ว น่าสนใจครับผมก็เลยนำเสนอชุดข้อมูลนี้มาให้ เอฟ ซี ได้ร่วมชื่นชม เห็นถึงความสามารถของน้องๆเพชรนนตุนครับ อี พี หน้าเขาจะขอบคุณสปอนเซอร์ อี พี นี้ผู้คนให้การตอบรับอย่างล้นหลามจำนวน ห้าพัน กว่าคนผมก็เลยนำเสนอข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับความน่ารักของน้องๆกลุ่มนี้มาให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังประมาณนี้แหละครับสำหรับคลิปนี้อำลาพาจากพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ